มาทำอะไรค่ำๆเนี่ย
เอาเบ้าครับ
ฮะ
เอาเบ้าครับ
ว่าวอะไร
จุฬาครับ
อ๋อ <laughs> เรียกมานะ เนี่ยจุฬานะ น้องไทยเอาจุฬาใช่ไหม
ครับ
น้องกับ ตันเหรอกับตันเอาปักเป้านะลูกเนาะ ยังตัวเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวดึงไม่ไหว <laughs> ลุงทำให้ทั้งวันเลยเอา
ครับ
สวยไหม
สวยมากเลยครับ
<laughs> สวยมาก เอาไปติดพัดลมเองนะ
ครับ
ติดเป็นไหม
ติดเป็นครับ
โอเคลุงไม่ว่างลุงงานเยอะ ติดเสร็จก็เดี๋ยวเอามาผูกซุง
ครับ
เดี๋ยวผูกซุงให้แล้วก็ คันสโนมีแล้วเอาไปใส่ไปที่บ้านนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน เอาไปติดพัดลมแล้วก็เอามาผูกซุง เดี๋ยวลุงช่างสมดุลให้
ครับ
รอไปเทศพร้อมกัน นี่น้องกัปตันตัวเล็ก
ครับเอาบอล
ตัวเล็กเอาปักเป้า60 เซนไปเล่น เดี๋ยวโตขึ้นค่อยเอาจุฬานุกเนาะ ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบเหรอ โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค